คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มสามตัวบนสูตรที่สองนะครับ ยังมีเวลานะครับ ตอนเช้ายังซื้อลอตเตอรี่ได้ทันนะ <laughs> กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบค่าตัวเลขได้เลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหกมิถุนายน หกสาม นะครับ ตื่นมาเสร็จแล้วคุณไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่คิดว่าใช่สำหรับคุณนะครับ เอ่อ โดยสูตรนี้เข้ามาจาก สามสิบสอง งวดเป็น สามสิบสาม งวดครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะครับ เป็น สามสิบสาม งวดเลขสวยนะ สะดุดเล็กน้อยอยู่ สองงวด แต่ล่าสุดเข้านะไม่ได้หลุดนะครับ นะครับ ลองเอาไปเทียบกันเองนะกันนะครับ สิบหกมิถุนายน หกสาม นะครับ ถ้ากดติดตามนะคุณจะเห็นเองว่าสูตรไหนผมลงสูตรไหนบ้าง กดเลื่อนดูเอาได้เลยนะครับ เอ่อ เข้าตั้งแต่ใน สิบหกมิถุนายนเลยใช่ไหม อ่ะ ที่ออก ห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองเก้าหกสี่ เราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยร้อยที่หนึ่ง ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดเศษเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดเศษหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด ได้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสาม สี่ห้าสี่ สี่หกห้าแปด เจ็ดหนึ่งสาม สี่หกห้าแปด นะครับ แต้มสามตัวบนนะครับ เอาไปเทียบกันนะครับ เดี๋ยวผมมีอยู่อีก รู้สึกจะสูตรสอง มันมีสูตรสามอีกสูตรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลงให้วันทีเดียวเลยนะครับ คุณได้เทียบในวันนี้แหละ ได้ลอตเตอรี่แน่นอน เจ็ดหนึ่งสาม สี่ห้าแปด นะครับ ผมเดินไปยังเห็นมีลอตเตอรี่เต็มแผงเลยนะ อืม เลขที่ผมอยู่ในดวงใจของมันนะ เจ็ดหนึ่งสาม สี่หกแปด ครับ หนึ่งกรกฎาคม หกสี่ แต่ผมไม่รู้นะว่าคุณอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ที่ เอ่อ ที่ไหนของประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะ เจ็ดหนึ่งสามสี่หกแปดครับ หนึ่งกรกฎาคมครับออกสองอ่าสองห้าแปดแต้มห้าครับนี่แต้มห้าครับ หนึ่งกรกฎาคมหกหนึ่งกรกฎาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้หกศูนย์สองสามห้าสี่เจ็ดหกศูนย์สองสามห้าสี่เจ็ดครับ สิบหกกรกฎาคมครับออกสองแปดหก สองแปดหกแต้มหกครับนี่แต้มหก สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้เก้าสามห้าหกแปดเจ็ดศูนย์ เก้าสามห้าหกแปดเจ็ดศูนย์นะครับหนึ่งสิงหาคมครับออกสามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งแต้มสามครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองนะครับ สิบหกสิงหาคมครับออกแปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแต้มศูนย์ นะครับแปดหนึ่งหนึ่ง สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหกนะครับ ห้ากรกฎาคมอ่าหนึ่ง เอ่อ เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดแต้มห้าครับนี่แต้มห้า หนึ่งกันยายนครับหนึ่งกันยายนหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองนะครับ สิบหกกันยายนครับออกศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดสามเป็นแต้มหนึ่งครับนี่แต้มหนึ่ง สิบหกกันยายนหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง นะครับหนึ่งตุลาคมครับออกแปดเก้าสาม แปดเก้าสามแต้มศูนย์นี่ครับ หนึ่งตุลาคม หนึ่งตุลาคมหกสามสักครู่นะครับ มีน้องยุงชอบมากวนนะฮะ อ่ะ แปดเก้าสาม แปดเก้าสามแต้มศูนย์นะครับหนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้หกศูนย์สองสามห้าสี่เจ็ด หกศูนย์สองสามห้าสี่เจ็ด นะครับสิบหกตุลาคมครับออกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งแต้มหกครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้แปดสองสี่ห้าเจ็ดหกเก้า แปดสองสี่ห้าเจ็ดหกเก้านะครับ หนึ่งพฤศจิกายนออกสี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่แต้มแปด นี่แต้มแปด หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้สี่แปดศูนย์หนึ่งสามห้า หนึ่งสามสองห้า สี่แปดศูนย์หนึ่งสามสองห้า นะครับสิบหกพฤศจิกายนครับออกหกหกหนึ่ง หกหกหนึ่งแต้มสามครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก นะครับหนึ่งธันวาคมครับออกเก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสี่แต้มสอง หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งนะครับสิบหกธันวาคมครับออกสามศูนย์สาม สามศูนย์สาม สามศูนย์สามแต้ม หกครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งครับเรามาดู ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งนะ ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งครับ สามสิบธันวาคมครับออกหกสองแปด หกสองแปดแต้มหกครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง นะครับ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ ชัดไหมเนี่ย สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณอ่าออกสามเก้าห้า สามเก้าห้าแต้มเจ็ดครับนี่แต้มเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้สามเจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่งสี่ สามเจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่งสี่ครับเรามาดูหนึ่งกุมภาพันธ์ครับออกสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดได้แต้มสิบครับก็คือแต้มศูนย์ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองครับเรามาดูนะ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองนะครับสิบหกกุมภาพันธ์ครับออกหกศูนย์สาม หกศูนย์สามได้เก้าครับได้แต้มเก้ามีแต้มเก้านะ หกศูนย์สามแปด แปดศูนย์เก้าสองนะ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามนะครับ หนึ่งมีนาคมครับออกห้าสามแปด ห้าสามแปดนะครับแต้มได้แต้มหกครับได้แต้มหก ห้าสามแปดได้แต้มหกครับนี่แต้มหก สิบหกมีอ่าหนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนตัวบนออกมาได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองนะครับ สิบหกมีนาคมครับออกสี่สองสอง สี่สองสองเป็นแต้มแปดครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหกนะครับ ห้าเก้า ห้าเก้าหนึ่งสอง ห้าเก้าหนึ่งสองสี่ สามหก เดี๋ยวก่อนนะครับ ห้า ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหกโอเคเจอละ ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก หนึ่งเมษายนครับออกสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์แต้มเก้ามาสุกุมีแต้มเก้านะ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้อันนี้หลุดที่มันบอกว่าหลุดสองหลุดสองครั้งอันนี้หลุดครั้งที่หนึ่ง สิบหกเมษายนหกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ สามเจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่งสี่ สามเจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่งสี่นะครับสองพฤษภาคมครับออกสองเจ็ดสอง สองเจ็ดสองได้แต้มหนึ่งครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามเรามาดู สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามครับ สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับออกห้าเจ็ดเก้าแต้มหนึ่งครับห้าเจ็ดเก้าเป็นได้แต้มหนึ่งนะ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งแปด ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งแปดนะครับ ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งแปด หนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายนครับออกเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสองได้แต้มแปดครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้เก้าสามห้าหกแปดสี่เจ็ด เก้าสามห้าหกแปดสี่เจ็ด เก้าสามห้าหกแปดสี่เจ็ดครับสิบหกมิถุนายนครับออกแปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่งได้แต้มห้าครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม นะครับเรามาดู สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม ครับ หนึ่งกรกฎาคมครับ ออกห้าหนึ่งเจ็ดแต้มสามครับได้แต้มสามหมายสกุลมีแต้มสามนะ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนอานี่หลุดหลุดครั้งที่สองอันนี้หลุดครั้งที่หนึ่งหลุดครั้งที่สอง สามสิบสามงวดหลุดสองงวดหลุดแค่เนี่ยหลุดอีกสองงวดนี้แหละเจ้าปัญหาหนึ่งเมษากับหนึ่งกรกฎาคมนะครับข้ามมาครับ หลุดไม่ใช่ปัญหาการเดินทางไกลย่อมมีสะดุดบ้างเป็นเรื่องปกติ สิบหกกรกฎาคมครับคำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหกครับหนึ่งสิงหาคมครับออกสองหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง หก สอง หกบวกสองเป็นเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้แต้มเก้าครับมีแต้มเก้า หนึ่งสิงหาคมครับหนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหกครับเรามาดู ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก นะครับ สิบหกสิงหาคมครับออกเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ได้แต้มสองครับเมื่อกี้มีแต้มสองนะ แต้มสามตัวบนนะแต่มันแต้มได้แต้มสอง สิบหกสิงหาคมหกสี่ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหก ห้าเก้าหนึ่งสองสี่สามหกครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ออกหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าสองตัวล่างเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้า สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าแต้มหกครับมีแต้มหกไหมนี่มีแต้มหกครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ นะครับหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบสี่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสองใส่สอง โอเคนะหนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสองนะครับ สิบหกกันยายน สิบหกกันยายนหกสี่ออก ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้า สองตัวล่างเก้าศูนย์ เก้าสามห้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดได้แต้มเจ็ดนะ ผมไม่ได้คิดไวไปใช่ไหม คุณกอดูได้คุณกอดูได้นะ เพราะว่าสูตรผม มีการสกรีนมาแล้วนะครับว่ามัน โอเค แล้วก็มีการคำนวณจริงๆไงผมถึงไม่ได้กังวลอะไร สิบหกกันยายนหกสี่ครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็น เก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นแปด เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งครับเรามาดู หนึ่งตุลาคมหกสี่ออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าได้แต้มเก้า หนึ่งตุลาคมหกสี่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่เป็นห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวก สองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสองใส่สอง ได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าสอง ครับ เรามาดู สิบหกตุลาคมครับ ออกสามแปดหก สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด สามเจ็ดสอง สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกสองไปสิบสอง ได้แต้มสอง ถ้าฟังไม่ทันดูได้นะครับ ว่ามันถูกต้องไหม แต้มสอง สิบหกตุลาคมหกสี่ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ได้ดับเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสามคงที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง ศูนย์สี่หก เจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สี่หก เจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออก ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างเก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบได้แต้มศูนย์นี่แต้มศูนย์ โอเค อ่ะ เรามาดูละในงวดที่เรารอใช่ไหม จดจ่อเลยนะ เราห้อยแล้วตอนนี้ รู้ใช่รู้ใช่ไหม <laughs> โอเค อ่ะ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ศูนย์บวก ศูนย์บวกเจ็ดได้ อ่า แต่ก่อนสิ ไปแล้ว ไป ไปแล้วนะเนี่ย ไปเรื่อยแล้วเนี่ย ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองสิ ต้องบวกห้าคงที่เป็นสิบสองนะ เออ เห็นไหม พอรีบๆแล้วไปอย่างเงี้ย เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สองบวกสี่คงที่เป็นหก หกบวกสองคงที่หก เจ็ดเป็นหก เจ็ดเป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็น เก้า สี่ เก้าบวก เก้าบวกสองคงที่ เดี๋ยวก่อนนะ สอง สองบวกสี่ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง เออ หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม อ่ะ ได้แล้ว แต้มสามตัวบน สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม สองหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สาม นะครับ จะนำไปเทียบ โอเค capture capture แต้มสามตัวบนสุดที่สองนะครับ เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน สิบหก มิถุนายน หกสาม นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบค่าตัวเลขด้วย สถิติเข้าต่อเนื่อง ยาวมาก สามสิบสาม งวด สะดุดเล็กน้อยอยู่ สอง งวดเท่านั้น นะครับ ล่าสุดไม่ได้หลุดนะ นะครับ รู้ก่อน รวยก่อน กับสุดหวย โชคเศรษฐีมาล้านครับ สวัสดีครับ